รองที่ดักกุ้ง เอามาดักกุ้งครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไร <laughs> มี 8 รู ตัวได้แมงดา แมงดาทะเล ปูดำด้วย แล้วก็มีกุ้งข้าวสาร กุ้งข้าวสารหลายตัวเลย ยุงใน เอ้ย เอาออกไปหลอด นี่ครับ กุ้งข้าวสาร กับกุ้งอกหัก อ้าว เอาถุงมาใส่ ปูออกด้วย ปูเนาะ ปูดำเนาะ แล้วแมงดาเข้าไปได้ไงเนี่ย
ดำก่อน จับได้แล้ว ขาหลุดเลย
เออ
ดำ
ปูดำออกนะครับเนี่ยครับ <laughs> วันนี้ไม่มีกล้าม
ไป
แมงดา นี่ครับ เออ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียดูไงเนี่ย แมงดาทะเลครับ
ตัวเล็กจัด
ตัวเล็ก ปล่อยไว้ครับ เอากุ้งออกมา เอาไว้ทำเหยื่อตกปลา เฮ้ย ลูกปลาดุก งามแล้ว ไหน เกือบแล้ว นี่ไง ลูกปลาดุก
เดี๋ยวครับ
นู่นตัว หมดยัง
นี่ตัว ลูกปลาดุก ไหนตัว
มีเหรอ ไม่มีแล้ว
นี่ตัวใหญ่ตัว
ได้กุ้ง โอ้โห ได้แค่นี้
นี่ตัวใหญ่
เนี่ย กุ้งข้าวสาร เนี่ย หาเหยื่อตกปลา